อิ่มทริปวิดีโอไกด์ วันเดียวเที่ยวสระบุรีด้วยงบ หนึ่งพัน
ไป สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับมาวินแล้ววันนี้เราอยู่กับมอสนะครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดสระบุรีนะครับแต่ที่พิเศษของทริปนี้เลยก็คือเราจะใช้งบไม่เกิน หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าสระบุรีกับงบที่มีไม่เกิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยจะเต็มอิ่มแค่ไหนนะครับโอเคตามกันไปเลยนะ
ระหว่างทางนะครับเราบังเอิญมาเจอมุมถ่ายรูปเท่ๆ เห็นวิวข้างหลังเป็นทางรถไฟลอยฟ้าตัดกับวิวเขา เราก็เลยแวะถ่ายรูปกันสักหน่อยครับ
และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงจุดแรกของเราในวันนี้แล้วนะครับนั่นก็คือน้ำตกแก่งหรูนั่นเองด้านหน้าของน้ำตกทางเข้านะครับจะมีร้านอาหารเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราจะไปสั่งอาหารแล้วเอาไปนั่งกินริมน้ำตกกันนะครับไปไปสั่งอาหารดีกว่า หลังจากที่เราสั่งอาหารด้านบนไปแล้วเรียบร้อยนะครับระหว่างที่รออาหารเนี่ยเราก็มายืนดูบรรยากาศด้านล่างของน้ำตกนะครับต้องบอกว่าอากาศเย็นมากๆนะครับแล้วน้ำที่นี่เนี่ยใสมากจริงๆนะครับเดี๋ยวไว้ทานข้าวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะลงเล่นน้ำกัน นี่ก็คือเมนูที่เราจะสั่งมากินริมน้ำตกนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยไม่พูดมากแล้วเพราะหิวข้าวมากนะครับเดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่า เรากำลังจะโดดน้ำตกภายใน สาม สอง หนึ่ง ไป ทุกคนครับหลังจากที่เรากระโดดน้ำแล้วก็เล่นน้ำกันอย่างจุใจที่น้ำตกแก่งหรุแล้วนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเดี๋ยวเราจะไปหามุมถ่ายรูปสวยๆเอาบรรยากาศดีๆนะครับมาฝากเพื่อนๆกันถ้าอยากรู้ว่าจะสวยแค่ไหนนะครับต้องตามผมมาเลยนะ ตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเรียบร้อยแล้วนะครับและนี่ก็เป็นบัตรค่ารถนะครับสามสิบบาทต่อคันเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันว่าน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเนี่ยจะแบบฟิลดีแค่ไหนนะครับตามไปเลย ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ภาพบรรยากาศด้านหลังของผมเป็นยังไงตอนนี้ผมอยู่บนสะพานนะนี่ครับด้านหลังนี้จะเป็นน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับซึ่งชั้นที่เปิดให้เล่นน้ำได้เนี่ยก็จะมีชั้นที่หนึ่ง สองแล้วก็สี่นะครับและนี่ไฮไลท์สำคัญเลยไหมไหมป้ายข้างบนหัวผมเห็นไหมครับเขาบอกว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมาแสดงว่าตอนนี้ผมอยู่ที่สระบุรีนะแต่ถ้าผมเดินผ่านป้ายนี้ไปปุ๊บนี่เห็นไหมผมเข้าเขตจังหวัดนครราชสีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห เดินข้ามจังหวัดได้แบบชิลๆเลยนะครับต้องมาที่นี่นะน้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับ
จากน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับเราไปต่อกันที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก ต้องบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยชิลมากๆเลยนะครับและให้บรรยากาศเหมือนต่างประเทศมากๆ เราก็เลยหามุมถ่ายรูปสวยๆนะครับเก็บไว้เปลี่ยนโปรไฟล์กันสักหน่อย
ตอนนี้นะครับเวลาก็ประมาณ ห้าโมงจะครึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะจบทริปไว้แค่นี้นะครับแล้วเราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเปิดกระเป๋าตังค์ดูนะเงินเรายังเหลืออยู่หกร้อยกว่าบาทนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวระหว่างทางกลับกรุงเทพเนี่ยเราจะแวะหาอะไรกินกันก่อนแล้วค่อยกลับบ้านกันโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้อะไรกินนะครับ ทุกคนเมื่อกี้ พูดในรถยังไม่ทันขาดคำนะขับรถมาได้แป๊บนึงแล้วก็มาสะดุดตาอยู่ร้านหนึ่งนั่นก็คือร้านครัวน้ำตกนะครับทำเลดีมากเพราะเห็นไหม อยู่ข้างๆน้ำตกเลยทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสั่งเมนูกันกับเงินที่เราเหลืออยู่ทั้งหมด หกร้อยหกสิบบาทนะครับเราจะมาดูว่าเราจะสั่งอะไรที่มันอยู่ในงบเท่านี้แหละโอเคขอสั่งเมนูก่อนนะ มาแล้วนะครับเมนูที่เราสั่งและแน่นอนสองเมนูนี้เนี่ยราคาไม่เกินหกร้อยหกสิบบาทนะครับซึ่งเป็นเงินที่เราเหลืออยู่นะเนี่ยจะบอกว่ามีเงินเหลือด้วยนะครับถือว่าคุ้มมากๆเลยสำหรับร้านนี้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมากินข้าวแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือสระบุรี วันเดย์ทริป ด้วยงบ หนึ่งพัน บาทนะครับถือว่าคุ้มค่าและเต็มอิ่มมากๆเลยนะครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาที่เที่ยวที่ใกล้กรุงเทพและใช้เวลาเดินทางไม่นานนะครับเราขอแนะนำสระบุรีเลยและแน่นอนว่าถ้าดูคลิปของเราแล้วนะครับรับรองว่าเที่ยวได้จริงตามแบบฉบับอิ่มทิพย์วิดีโอไกด์แน่นอนและครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ Tripgether กันด้วยนะครับ